แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
นี้มีวงเจรจาที่พยายามที่จะให้เกิดการหยุดยิงเกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับคุยกันที่โดฮานั่นเองซึ่งบลิงเคนเป็นตัวแทนของสหรัฐที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ก็บอกว่าการบรรลุข้อตกลงเนี่ยต้องเกิดขึ้นให้ได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ขณะที่กองทัพอิสราเอลเองก็บอกว่าจะไม่ทอดทิ้งตัวประกันนะครับที่ถูกฮามาสจับกุมตัวไปในระหว่างนี้ที่มีการพูดคุยกันอยู่เนี่ยปรากฏว่าอิสราเอลก็มีการโจมตีในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการโจมตีที่โรงแรมร้างนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ครับอิสราเอลโจมตีทางอากาศโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองกาซาซิตี้ฉนวนกาซาเมื่อวานนี้โรงแรมนี้เป็นโรงแรมร้างนะพอมีการโจมตีไปที่จุดนี้เนี่ยจึงไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บทางกองทัพอิสราเอลไม่ได้ให้เหตุผลนะครับว่าทำไมจึงเลือกที่จะโจมตีโรงแรมร้างที่ไร้ผู้คนแห่งนี้อิสราเอลเองยังไม่เคยหยุดยิงไม่เคยหยุดโจมตีพื้นที่ต่างๆของฉนวนกาซาเลยนะครับแม้ว่าจะมีวงเจรจาการพูดคุยหยุดยิงกาซาซึ่งพยายามพูดคุยกันอยู่ณวินาทีนี้ก็ตาม ด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแถลงที่กรุงโดฮากาตาร์เมื่อวานนี้ว่าข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาจำเป็นต้องบรรลุให้ได้ภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วโดยสามประเทศตัวกลางก็คือสหรัฐอียิปต์และกาตาร์จะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อดึงฮามาสให้ยอมรับข้อเสนออุดช่องว่างใหม่เพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันหลังจากที่ทางฝ่ายของอิสราเอลยอมรับข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วบลิงเคนกล่าวต่อไปว่าทันทีที่ฮามาสตกลงยอมรับข้อเสนออุดช่องว่างที่เสนอโดยสหรัฐนี้เพื่อแก้ปัญหาความเห็นไม่ตรงกันที่กำลังขัดขวางการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกาซาอยู่ในขณะนี้หลังจากนั้นทางสามประเทศตัวกลางก็จะต้องดำเนินการนะครับทำให้เกิดความเห็นพ้องกันในรายละเอียดของการปฏิบัติการตามข้อตกลงหยุดยิงต่อไปพร้อมกับย้ำเลยว่าสหรัฐมีจุดยืนมานานแล้วว่าไม่ยอมรับการที่อิสราเอลจะยึดครองฉนวนกาซาในระยะยาวครับ
บลิงเคนที่อยู่ที่กาตาร์ระหว่างเยือนตะวันออกกลางเพื่อผลักดันการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกาซาหลังเยือนอิสราเอลเมื่อวันจันทร์อย่างไรก็ตามการเจรจาหยุดยิงกาซาที่เพิ่งจะฟื้นรอบใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อนคาดว่าจะเจรจากันต่อในสัปดาห์นี้แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มแต่อย่างใดค่ะ ด้านพลเรือตรีแดเนียลฮาการีหัวหน้าโฆษกกองทัพอิสราเอลแถลงวานนี้ว่าอิสราเอลจะไม่ละทิ้งตัวประกันแม้แต่คนเดียวและตั้งใจแน่วแน่ที่จะนำตัวประกันทุกคนกลับบ้านไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้วแต่เขาปฏิเสธที่จะยืนยันจำนวนตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
การแถลงข่าวของกองทัพอิสราเอลมีขึ้นหลังจากที่กองทัพอิสราเอลเพิ่งกู้ร่างตัวประกันหกคนในฉนวนกาซาได้เมื่อวานนี้ทำให้เหลือตัวประกันที่ยังคงถูกกลุ่มฮามาสจับไว้ในกาซา หนึ่งร้อยเก้า คน แต่ว่าประมาณหนึ่งในสามเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้วนะครับ ส่วนตัวประกันที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่าตัวประกันที่เสียชีวิตเกิดจากการยิงของอิสราเอลโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ ฮาการิก็ตอบเลี่ยงนะครับว่ากองกำลังอิสราเอลปฏิบัติการอยู่ใกล้กัน และจะสอบสวนสภาพการที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของตัวประกันต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ